สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกากหมู แบบสูตรพริกเผานะคะ เราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ นี้มันแข็งที่เราเจียวไว้ไม่ต้องเหลืองมากนะคะ ที่ว่าเราแบ่งไว้ แล้วก็เราใช้แบบสูตรง่ายๆเลย พริกขี้หนู เราคั่วแล้วเราก็ทำการตำเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่สำคัญเลยมากๆเลย ก็คือก็สำคัญทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราขั้นตอนของเราเราจะทำแบบรวบรัดเลยนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย ผงนัว แล้วก็น้ำปลา เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปด้วยกันเลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสชาติที่เราต้องการนะคะ เราชอบรสไหน หวานมากหวานน้อย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย เราก็ปรุงตามใจชอบเราเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีหอมเจียว ทำไมเราถึงเลือกที่จะใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ คืออากาศบ้านเรามันจะร้อนมาก ถ้าเราใช้หอมสดเอามาเจียวเอง ความกรอบเขาได้ แต่ว่านี่เราทำส่วนเยอะ ถ้าเราใช้กระเทียมสดมาปั่นแล้วเรามาเจียวก็หอม หอมอีกแบบนึง แต่ว่าการเก็บรักษาน้ำพริกของเราจะอายุสั้นลงนะคะ เพราะว่าอากาศที่บ้านเราตอนนี้ร้อนมาก ถ้าเรานำส่วนผสมพวกนี้ที่สำเร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเก็บน้ำพริกได้นานมากเลยค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ แต่ถ้าเราแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยอยู่ได้ประมาณครึ่งเดือนเลยนะคะ เรานำใส่กระปุกแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็ถ้าเราจะทานเราก็ตักแบ่งออกมาใส่ถ้วยวางไว้ พอเขาหายเย็นแล้วอ่ะ เราก็สามารถทานได้เลยนะ เนี่ยนะคะ เรานำส่วนผสมพวกนี้คนให้เข้ากันเลยนะคะเนี่ย ง่ายมากเลยนะคะ นี่เป็นวิธีลัดเลยนะคะ แบบไม่ต้องมาเตรียมอะไรให้ยุ่งยากด้วย แล้วก็เก็บรักษาได้นานมาก ถ้าเราซื้อหอมเจียว กระเทียมเจียวเนี่ยต้นทุนเราก็สูงขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าการเก็บรักษาน้ำพริกเราอยู่ได้นาน แต่เราซื้อแบบเป็นโลแบบสดๆก็จะถูกกว่า แต่ว่าเสียเวลาด้วยค่ะ ทั้งปอกทั้งหั่นทั้งเจียวเหนื่อยด้วย แล้วก็อายุน้ำพริกของเราสั้นลงด้วย อย่างเงี้ยเราเพิ่มราคาหน่อย แต่ว่าเราไม่ต้องมามีขั้นตอนเยอะ แล้วก็เก็บรักษาได้นาน อายุเขาก็ยืนยาวขึ้นนะคะ นี่เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราตั้งกระทะแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แห้งแล้วนะคะ แล้วไฟก็ไม่ต้องแรงนะคะ เมื่อกี้แรงไปนิดเราก็เบานะคะ การทำน้ำพริก เราจะไฟแรงไม่ได้ เดี๋ยวก็จะไหม้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ นี่นะคะ เราใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เขาก็จะมีน้ำมันของเขาอยู่แล้วในตัวนะคะ เห็นไหม เพราะว่าเราเจียวไม่แห้งมาก เราใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม เขาจะมีน้ำมันของเขาอยู่แล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำการ ทำการคั่วเขาให้เขามีความกรอบขึ้นมาอีกนิดนึง แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าเราทำน้ำพริกเป็นสูตรน้ำพริกเผาเนี่ยเราจะไม่ต้องให้เขากรอบมากก็ได้ค่ะ เพราะเวลาเราทานหรือเรากินกับข้าว ทานกับข้าวเนี่ย เราจะรู้สึกได้รสชาติของหมูมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบแห้งเราต้องทำให้เขาแห้ง เพราะว่าจะทำให้ถ้าเราไม่แห้งเนี่ยจะทำให้หอมเจียวกระเทียมเจียวของเราชื้นนะคะ ไม่อร่อย พริกขี้หนูเนี่ยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย เราคั่วแบบแห้งๆแล้วเราก็ตำไว้ให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หอมนะคะ เห็นไหม เราเอากากหมูลงกระทะแล้วเราก็สามารถเอาพริกใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราผัดพริกกับกากหมูก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เราผัดเขาให้หอมเลยนะ ให้หอมมีกลิ่นพริกเหมือนเราเอาพริกลงมาทอดเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นแรงมาก ฉุนมาก อื้อหือเหมือนที่บอกนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามใจเราเองเลยนะคะ เราไม่ต้องอะไรมากเลย แต่วันนี้เราทำเยอะก็จะใส่เยอะหน่อย แต่พริกขี้หนูเนี่ยจะเผ็ดมาก เราไม่ได้ใช้พริกใหญ่ผสมเลยนะคะ พอเราคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักออกกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าพริกหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขมได้นะคะ เราตักออกหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็รีบนำส่วนผสมของเราใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะกระทะจะไหม้นะคะ นี่เราก็ใส่ส่วนผสมที่เราชิมรสชาติแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ลงไปเราก็คนให้เขาละลายก่อนนะคะ เราคนแล้วเราชิมแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้ช้อนชิมลงไปชิมข้างในนะคะ เรามีช้อนชิมตักแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ช้อนเมื่อกี้เป็นไว้คนนะคะ คนให้เขาละลาย แต่ว่าเราจะมีช้อนอีกคันหนึ่งตักใส่แล้วชิมนะคะ เราไม่ได้ชิมลงไปในถ้วยเลยนะคะ นี่นะคะ เราคนให้เข้ากันก่อน ชิมรสชาติแล้ว นะคะ เรา คนเนี่ยอันนี้ช้อนสำหรับเราไว้คนให้เข้ากันเราไม่ได้เอาไปชิมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราตักไปไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวใส่ช้อนชิม นะคะเมื่อกี้เราคนแล้วมันยังละลายไม่ได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราต้องปรุงน้ำตาลทรายเพิ่มนะคะเพราะว่าพริกเผามันต้องออกหวานนิดนึงนะคะ ถ้า เปรี้ยวไปก็จะไม่อร่อยนะคะต้องออกหวานเปรี้ยวตามนะคะ แต่ไม่ต้องหวานมากแต่ให้ออกหวานนำและเปรี้ยวตามนะคะ รสชาติที่ลูกค้าชอบ นี่นะคะ ของเขาเริ่มตกน้ำมันแล้วนะคะของเราจะไม่เน้นที่น้ำมันนะคะ นี่นะคะเนี่ยตกน้ำมันแล้วนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ